คนเกิดวันอาทิตย์นะครับมาดูกันสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่3ถึง9เมษายน 2565 ดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ โอ้โหเปิดมาดวงดีมากๆนะครับคนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับ พอเป็นแนวตั้งนี่มันไม่ต้องยกไพ่สูงนะวางแค่นี้ ก็เห็นกันแล้วเนาะแล้วก็ไพ่ใหญ่ทีเดียวนะครับชัดเจน ก็ ถือว่าดวงดีมากๆนะครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้ ถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับก็เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความช่วยเหลือนะครับหรือมีความสำเร็จมีความมั่นคงนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็เรียกว่าน่าจะกิจการมีความมั่นคงมากอาจจะมีออเดอร์ล็อตใหญ่ๆเข้ามานะครับมีลูกค้าสั่ง สินค้าหรือบริการของคุณเข้ามาอุดหนุนนะครับแล้วก็เรียกว่า เป็นช่วง พีคหรือช่วงที่ดีมากๆของกิจการเลยนะครับส่วนคนที่เป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งพวกเป็นฟรีแลนซ์นะครับก็เรียกว่าน่าจะมีงานเข้างานดีๆงานระดับใหญ่หรือคุณอาจจะอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เมตตาแล้วก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้กับคุณนะครับถือว่าการงานดีมากๆนะครับมีความสำเร็จแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือความสนับสนุนนะครับเข้าไปใกล้ชิดเลยนะครับคนที่มีผลดีมากๆกับคุณในสัปดาห์นี้นะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นผู้หญิงเป็นสตรีนะครับที่ใจดีใจดีนะครับแล้วก็คอยดูแลคอยให้ความช่วยเหลือนะครับถ้าคุณอยากเข้าไปให้ความช่วยให้ท่านช่วยเหลืออะไรนะครับไปตีสนิทไปตีซีได้เลยนะครับรับรองว่าสัปดาห์นี้คุณจะได้รับสิ่งดีๆและได้รับความเมตตาจากท่านนะครับอาจจะเป็นคุณแม่อาจจะเป็นคุณป้าคุณย่าคุณยายภายในบ้านหรือคุณน้าคุณอาก็ได้นะครับที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นสตรีใจดีของคุณนะครับลองดูนะครับถ้าเป็นด้านการงานมันดีขนาดนั้นแล้วพอการเงินรับรองว่าสัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์ การเงิน ต้องมาแบบจัดเต็มแน่ๆนะครับเพราะว่าการงานก็ดีนะครับแล้วก็ไพ่นี้นี่เรียกว่าถ้าคนที่ทำงานในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลการบริการต่างๆโอ้โหกิจการไหลมาเทมานะครับเฮงเฮงเฮงมากนะครับสัปดาห์นี้ใครที่ทำร้านขายของละขายอาหารนะหรือเป็นงานพวกบริการเป็นเนอร์เซอรี่เป็น อาจจะเป็นพยาบาลหรือเป็นอะไรพวกอย่างนี้ก็ได้นะสถานพยาบาลอะไรต่างๆงานกิจการเหล่านี้เฮงนะครับแล้วก็เติบโตมีการขยับขยายแน่นอนนะครับการเงินก็ย่อมดีนะครับด้านความรักก็น่าจะดีนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับถ้ายังโสดอยู่นะครับสัปดาห์นี้มีลุ้นนะครับอาจจะได้เจอใครบางคนที่ดูมีความน่ารักมีความ อบอ้อมอารีมีความใจดีนะครับก็ถ้าปิ๊งปังกันก็มีความสำเร็จนะครับก็สามารถที่จะน่าจะคบหาดูใจกันได้นะครับเพราะเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับถ้าใครนะที่แต่งงานกันมาแล้วก็รอที่จะมีลูกมีบุตรเสริมสกุลนะครับสัปดาห์นี้นะครับมีลุ้นจะมีข่าวดีแบบนี้เช่นกันนะครับอาจจะได้ลูกนะครับอาจจะได้บุตรหรือบุตรีก็แล้วแต่นะครับที่คุณอยากได้นะครับน่าจะสมหวังทีเดียวนะครับขอยินดีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ สุขภาพก็เรียกว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับแต่ก็อาจจะต้องเตือนกันนิดนึงว่าอาจจะเป็นสัปดาห์ที่คุณรู้สึกสบายๆชิลๆนะครับอาจจะกินเยอะนะครับมีของกินเยอะหน่อยมีเต็มไปด้วย ที่บ้านเนี่ยอาจจะแบบกักตุนของเข้ามากินหรือสั่งอะไรมากินเยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งมันเป็นสัปดาห์แห่งความสุขความสบายมากๆแต่ก็อาจจะนำมาซึ่งสภาวะของความอ้วนได้นะครับก็เรียกว่าระวังนะครับอาจจะกินเพลินเยอะเกินไปลุกขึ้นขยับเนื้อขยับตัวบ้างนะครับไปออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายจะได้ไม่อ้วนจนเกินไปน้ำหนักตัวไม่อ้วนเกินไปก็จะดีกว่าเนาะแต่ถือว่าน่าจะสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็ถือว่าแนะนำไปแล้วเนาะบุคคลที่คุณควรจะเข้าไปใกล้ชิดนะครับก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นสุภาพสตรีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วดวงร้ายของคนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับรู้ไว้ก่อนจะได้หาทางป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ โอ้โห จริงๆแล้วเป็นไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับแต่ว่ามันเป็นดวงร้ายผมก็ต้องบอกไปตามที่ไพ่ขึ้นมาแนะนำนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับตัวคุณก่อนอื่นเลยนะครับก็คือ อารมณ์นะครับระวังอารมณ์ของตัวเองนะครับความหุนหันพลันแล่นความเคร่งเครียดความซีเรียสความแบบเจ้ากี้เจ้าการเอาแต่ใจตัวนะหรือเผด็จการจนเกินไปนะเอาแต่สั่งสั่งสั่งชี้นิ้วคนอื่นนะครับแล้วมันก็นำมาซึ่งความเครียดความ ซีเรียสนะครับพยายามละเลี่ยงสภาวะแบบนี้สักหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นคุณก็อาจจะเผลอ เกลี้ยกล่อมแสดงอารมณ์หรือแสดงอำนาจบาตรใหญ่กับผู้อื่นนะครับโดยเฉพาะการทำงานเนี่ยนะครับอย่าใช้สภาวะแบบนี้เด็ดขาดนะครับ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่คุณได้รับงานยากๆเข้ามานะครับหรือมันมีออเดอร์มีอะไรที่มันไม่ได้ง่ายมากมันมาด้วยความ งานสำคัญงานยากนะครับอย่างที่พูดไปแล้วในดวงดีนะครับ แต่คุณต้องใช้สภาวะของความรู้สึกสบายใจอารมณ์ดีนะครับ ในการทำงานหรือกิจการนั้นๆนะครับอย่าเคร่งเครียดเด็ดขาดนะครับแม้ว่างานมันอาจจะยุ่งยากและจนกระทั่งคุณอาจจะเครียดนะครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณเครียดขอให้คุณสูดลมหายใจลึกๆเบรกตัวเองสักพักนะครับไปเดินเล่นสักพักแล้วกลับมาทำงานก็ได้นะครับอารมณ์ดีเข้าไว้นะครับผิวปากไป ร้องเพลงไปหรือเปิดเพลงสบายๆอะไรพยายามสร้างบรรยากาศให้มันเลื่อนลมเข้าไว้นะในการทำงานนะครับงานมันยากมันยุ่งมันเครียดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปเครียดกับงานนะครับพยายามปลุกอารมณ์หรือทำอารมณ์ตัวเองให้มันผ่อนคลาย จะดีกว่านะครับเพราะไพ่ขึ้นมาเตือนว่าเมื่อไหร่ที่เครียดเมื่อไหร่ที่แบบจริงจังซีเรียสมากหรือเกลี้ยกล่อมอารมณ์เสียขึ้นมาเนี่ยไม่ดีนะส่งผลไม่ดีนะครับก็จะทำให้แทนที่จะโชคดีกลายเป็นโชคร้ายนะครับ ซึ่งพอเป็นเรื่องการเงินพอคุณเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าอารมณ์เสียนะคุณก็อาจจะเป็นสัปดาห์ที่เอาเงินไปใช้แบบ ใช้ด้วยอารมณ์นะครับอาจจะไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือซื้อได้แบบประชดหรืออารมณ์เสียไปช้อปปิ้งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่านะครับถ้าสภาวะกำลังมีความสุขกำลังสบายใจแล้วอยากจะไปเดินช้อปปิ้งหรืออะไรงั้นไม่ว่ากันนะครับคุณอาจจะได้ของที่ดีๆมาถ้าอยากจะซื้ออะไร แต่ถ้าไปด้วยอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับเคร่งเครียดมีแนวโน้มว่าจะเสียเงินเปล่าแล้วอาจจะไม่เสียเงินเปล่าหรอกคงได้ของมาแต่ของนั้นอาจจะไม่ค่อย มีประโยชน์หรือดีเพียงพอกับที่คุณตั้งใจจะซื้อก็ได้นะครับหรือคุณอาจจะถามตัวเองว่าซื้อมาทำไมเนี่ยนะครับเพราะว่าพออารมณ์ดีขึ้นมานึกขึ้นได้มีสติกลับมานะครับงั้นสภาวะการเงินมันก็อาจจะสูญเสียไปกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับก็เรียกว่าถ้าเจอคนแบบบุคลิกตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ที่พูดไปเลยนะครับแทนที่จะเจอคนที่ดูอารมณ์ดีใจเย็น อบอุ่นแล้วก็ช่างดูแลเอาใจใส่นะครับแต่กลับกันนะครับไปเจอใครที่มันดูซีเรียสซีเรียสนะครับอาจจะดูมีฐานะมีสภาวะที่เป็นผู้นำนะครับแล้วก็มีความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่โสดอยู่นะครับถ้าเจอแบบนี้แล้วแต่ว่าสังเกตดีๆเขาเป็นพวกแบบดูเครียดดูจริงจังดูซีเรียสหรือเปล่าดูแต่เอาแต่สั่งเอาแต่ใช้กำลังหรือใช้ power อย่างเดียวหรือเปล่านะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคนนี้นี่เอาแต่อารมณ์นะครับเอาแต่ใจตัว เลี่ยงๆดีกว่านะครับไม่ค่อยเหมาะกับคุณเท่าไหร่ถ้าคบไปอาจจะมีปัญหานะครับไพ่ขึ้นมาเตือน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับสัปดาห์นี้นะครับอารมณ์ดีกับต่อกันไว้นะครับพูดคุยกันด้วยภาษาดอกไม้นะครับดูแลใส่ใจกันให้ดี ถ้าเคร่งเครียดเมื่อไหร่หรือติดความเครียดมาจากที่ทำงานนะครับแล้วมาใส่อารมณ์กับคนที่บ้านนะครับมันจะนำมาซึ่งปัญหานะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งได้นะครับเตือนไว้ก่อนนะครับคนเกิดวันอาทิตย์งั้นคีย์หลักๆของคนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับพยายามควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีๆนะครับถ้าคุณอารมณ์ดีสบายใจนะชิลๆมีความสุขเข้าไว้ยิ้มแย้มแจ่มใสรับรองว่าคุณมีแต่ดึงพลังบวกแล้วก็นำโชคดีๆมาให้กับตัวคุณนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับสัปดาห์นี้ แข็งแรงแน่นอนนะคนเกิดวันอาทิตย์คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมีเรื่องเดียวก็คือสภาวะอารมณ์ของคุณนะครับถ้าเคร่งเครียดซีเรียสนะพอจิตใจมันไม่มีความสุขมันเครียดเกินไปมันจริงจังเกินไปแน่นอนไอ้สภาวะความเครียดมันก็มานะครับพอเครียดมากๆเดี๋ยวก็ผ่านส่งผลให้สุขภาพไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับนั้นก็พยายามอย่าเครียดอย่าซีเรียสนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอาทิตย์นะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้นะครับขอเป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จครับทำอะไรนะครับก็ขอให้มียุทธวิธีมีไอเดียบรรเจิดนะครับสามารถคิดกลยุทธ์ต่างๆออกมาแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จลุล่วงนะครับงานกำลังดีเข้ามาแล้วนะครับอารมณ์ดีเข้าไว้นะครับพออารมณ์ดีคุณจะมีความคิดดีๆตามมาด้วยนะครับสามารถวางกลยุทธ์วาง ยุทธวิธีต่างๆในการทำงานหรือภารกิจต่างๆกิจกรรมต่างๆได้ประสบความสำเร็จนะครับก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกท่านโชคดีนะครับ